Game on.
โยโย่ สวัสดีนะจ๊ะ ก็กลับมาพบกับผมนะปิ่นโตนะจ๊ะ ในรายการ Game On นะจ๊ะ รายการที่พาทุกคนไปเปิดโลกใหม่ในวงการเกมนะจ๊ะ กับเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะจ๊ะ พร้อมกันที่ต้องไม่ปงด้วย และนี่ก็คือร่างแยกของผมครับ มันถูกเรียกว่า Doppelganger แต่ไม่ต้องตกใจนะ มันอาจจะพูดเหมือนผมทุกอย่าง อ้าปากเหมือนผมทุกอย่าง แต่ผมนี่แหละครับตัวจริง
Wow!
อ่ะตกลงตัวไหนตัวจริง มึงพูดเหมือนกูหมดเลยนี่ เออ ไม่ต้องตกใจครับ เพื่อนๆเองก็อาจจะมีร่างแยกแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเกมที่เราจะพูดถึงวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับร่างแยกแบบนี้แหละครับผม จะเป็นเกมอะไรนั้น ไปดูกันได้ในช่วงของ Game News และเกมที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเกม Persona ห้า นั่นเองครับ <laughs> หยุดกูทีกระตุกอยู่นั่นแหละ เกมนี้นะ ก็มาจากค่าย Atlus ครับ ซึ่งเป็นภาคแยกมาจากเกมหลักที่ชื่อว่า Shin Megami Tensei นั่นเองครับ หลายคนเคยเล่นแน่ ๆ เพราะว่าเป็นเกมที่ดังมาก ๆ แล้วก็มีผู้เล่นเป็นแฟนคลับเหนียวแน่น ติดมาหลายซีรีส์แล้ว จนภาคล่าสุดเนี่ยภาค ห้า นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มนะนักศึกษามัธยมปลายนะครับที่ย้ายโรงเรียนมาใหม่มาอยู่ในโรงเรียนที่ชื่อว่าชูจินนั่นเองครับ และด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบว่าชิลๆใครๆก็อยากรู้จักเป็นนักเรียนใหม่ก็ฮอตเป็นธรรมดา ก็เลยมีเพื่อนๆเนี่ยมาตีสนิทอีก สี่ คนนะครับ โดยในภาคนี้ครับพวกเราทั้ง ห้า คนเนี่ยจะต้องบุกตะลุยเข้าไปใน dungeon ต่างๆ เพื่อต่อสู้กับผู้ใช้อวตารปีศาจที่เรียกว่า Persona นั่นเองครับ แต่ในการต่อสู้นั้นเราทั้ง ห้า คนก็สามารถเรียก Persona ของตัวเองมาได้เช่นกัน และที่เจ๋งไปกว่านั้นนะครับ ในภาคนี้นำเสนอโดยการใช้ลายเส้นแบบมังงะเลยเว้ย แล้วมันจะมีการ cutscene เข้ามาเหมือนการ์ตูนอ่ะแบบตัดมาเป็นช่องๆช่องๆเหมือนเราอ่านการ์ตูนไปด้วย เล่นเกมไปด้วย สนุกไปด้วย โอ้โห เพลินอย่าบอกใครเลยล่ะครับ จะเจ๋งแค่ไหนนั้น เราไปติดตามกันได้ใน trailer ของเกม Persona ไฟว์ เลยครับผม
What's the matter? Are you simply going to watch? Was your previous decision a mistake then? I am thou. Thou art I.
Call upon my name and release thy rage! It's time.
Oh, you a transfer student?
Please keep a close eye on him. Don't let him cause any trouble outside.
This rain ain't too bad. We better hurry up or we'll be late.
Are you really a bad person, as the rumor says?
The world is not as it should be. It faces an inevitable utter ruin. However, mankind is said to hold the power to overturn even the most dire of predicaments.
Personas are the strength born from one's heart.
No matter what it takes, I will bring you to justice!
I can feel it.
This is awesome! Now that I got this power, it's time for payback!
You're right. No more holding back!
Going all in on this plan is the only choice we got. I wonder who they'll bring justice to next. It's not just Japan anymore. The whole world's waiting to see the Phantom Thieves' next move.
สำหรับเกม Persona ห้า เนี่ยนะครับก็บอกเลยว่านอกจากจะมีการให้ตัวละครเข้าไปสำรวจ dungeon ต่อสู้กับปีศาจเรียกอวตารออกมาแล้วเนี่ยมันยังมีมุมมองของการเล่นแบบวัยรุ่นอยู่ด้วยเพราะว่าตัวละครเรายังเป็นวัยรุ่นวัยเรียนใช่ไหมมันก็จะมีทั้งการสำรวจที่ต่างๆออกไปเที่ยวออกไปโรงเรียนนู่นนี่นั่นกระจุงกระจิ้งมีมุมมองของ character โมเอโมเอน่ารักอยู่ด้วยและที่สำคัญนะเกมนี้จริงๆภาคห้าภาษาญี่ปุ่นปล่อยมาสักพักแล้วแต่ที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยคือเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเขาก็จะปล่อยให้เล่นในเวอร์ชันของ พี เอส สาม แล้วก็ พี เอส สี่ วันที่ สี่ เมษายนปีนี้แหละครับผมเพราะฉะนั้นแฟนๆที่ชอบเสพเกมเนื้อเรื่องแต่ว่าแปลไม่ออกเนี่ยก็รอเวอร์ชันภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ สี่ เมษายนเจอกันทั่วโลกขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ด้านล่างด้วยนะครับโอ้โห ที่เราเพิ่งเห็นไปเมื่อกี้นี่คือแว่นตัวใหม่ครับแว่น วี อาร์ อันใหม่ล่าสุดที่ทำขึ้นมาเพื่อ Steam โดยเฉพาะเลยครับเพราะฉะนั้นแฟน พี ซี รอติดตามให้ดีนะเว้ยปกติแล้วเวลาเราเล่นเกมใน Steam เนี่ยพวกแว่น วี อาร์ ที่ใช้ได้ก็จะมี เอช ที ซี Vive Oculus Rift ใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นแบรนด์ใหม่นะเป็นตัวใหม่ของ แอล จี ครับใช้ชื่อว่า แอล จี Steam วี อาร์ Headset นั่นเองซึ่ง Headset ตัวนี้นะจะมาพร้อมกับ Controller สองอันแถมให้เลยโอ้ใจดีจังเลยนะครับไม่เคยเจอค่ายไหนใจดีเท่านี้มาก่อนเลย controller ของมันก็ดันหน้าตาไปคล้ายกับของ เอช ที ซี Vive อีกแต่จะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะของ แอล จี เนี่ยราคาถูกกว่าย่อมเยาวกว่าเพราะฉะนั้นผมถือว่ามันก็เป็นทางเลือกน้องใหม่สำหรับใครที่มีงบประมาณน้อยลงมาหน่อยเนี่ยก็ลองเข้าไปดูสเปคของมันได้นะครับถ้าสนใจดูที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยฮะอาจจะชอบไงไปซื้อมาลองดิเออ ยังไม่จบรายการอีกเหรอวันนี้ยังนะครับ เพราะวันนี้ผมมีอีกหนึ่งนวัตกรรมมานำเสนอคุณครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปในงาน จี ดี ซี สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง เจ้านี่ก็คือแว่นอีกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่แว่นธรรมดาเว้ย เป็นแว่นที่ผสมผสาน เอ อาร์ กับ วี อาร์ ไว้ในแว่นอันเดียวกัน ซึ่งแว่นนี้มาจากค่าย IMMY นั่นเองครับ ไม่ใช่ทัมมี่นะครับ IMMY และจะบอกว่าแว่นตัวนี้นะครับ พัฒนาโคตรนานเลยแหละครับ สองมือนี่นับไม่พอ เขาใช้เวลา สิบสาม ปีด้วยกันนะฮะ สิบสาม ปีในการพัฒนา แล้วก็ล่าสุดจะวางขายในปีนี้ สำหรับเทคโนโลยีที่เขาใช้เนี่ยก็คือ เอ่อเขาเรียกว่า Micro โอ แอล อี ดี นะครับ งงใช่ไหม ไม่ต้องงง นึกถึงไอ้เครื่องโปรเจคเตอร์ที่มันฉายหนังอะที่มันฉายภาพอะนั่นแหละครับ แบบเดียวกันเลย แต่ไม่ต้องห่วงว่าตาจะบอดนะครับ เพราะว่าตาผมเขไง เอ๊ะไม่ใช่ ไม่บอดเว้ย มันถนอมสายตานะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้นะสำหรับแว่นตาตัวนี้นะฮะ ก็มีมุมมองการมองเห็นกว้างมากๆจริงๆ กว้างถึง หกสิบ องศาเลยแหละครับ <laughs> ไม่กว้างกว่านั้นนะฮะ แค่นี้ก็เป็นมาตรฐานแล้วเว้ย คือจะบอกว่า หกสิบ องศาก็จะเท่ากับแว่นของ Meta ทู นะครับ แล้วก็ HoloLens ด้วย แต่ความได้เปรียบของเขาคือเขาสามารถเล่น วี อาร์ ได้ไง เก็ตป่ะ เอ อาร์ ก็ได้ วี อาร์ ก็ดี แว่นน้องใหม่ตัวนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน หรือมีอัปเดตอะไรคืบหน้า เดี๋ยวนัดปิ่นโตจะมาเอามาอัปเดตให้ดูก่อนใครเลยนะฮะ แล้ววันนี้เรามีคลิปมาให้ดูด้วยนะ ว่าจะเจ๋งแค่ไหนสำหรับแว่นตัวนี้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เจ้า Doppelganger มันกลับมาอีกแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมเลี้ยง Persona ผมจนเชื่องแล้วเว้ย มันไม่ทำตามท่าผมแล้ว ไม่เชื่อใช่ไหม ลองดูนี่ สวัสดีคุณผู้ชมสิ โอ้ เป็นไง เป็นไง เลี้ยงไม่เชื่อง เอ้ยไม่ใช่ เลี้ยงง่าย เจ้าพวกนี้เลี้ยงง่ายนะ ขึ้นชื่อว่านักปิ่นโตเลี้ยงง่ายอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ยืนรอก่อน เดี๋ยวขอล่ำลาคนดูก่อนนะ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปแล้ว อย่าลืมนะครับ เรามี สาม ช่องทางในการติดตามรายการ Game On นะจ๊ะ ช่องทางแรกนะจ๊ะ วันนี้กูติดนะจ๊ะจังเลยเนี่ย ไปเอามาจากไหนเนี่ยนะจ๊ะ ก็เป็นช่องทางของ Gen C ครับ ช่อง GenC ที วี ของเรานะครับ เปิดมาได้เลยวันจันทร์ สี่โมงเย็น เจอกับรายการ Game On อย่างแน่นอนเลยล่ะครับ ช่องทางที่ สอง ครับ Facebook ของเรา Gen C เว้นวรรค ที วี อัปเดตทุกวันจันทร์ หกโมงเย็น นอกจากนั้นก็จะมีรายการอื่นน่าสนใจ อัปเดตฟีดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยล่ะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ช่องทางสุดท้ายครับ ไปกด subscribe กันเลยกับช่อง YouTube ของ Gen C เว้นวรรค ที วี นั่นเองครับผม ทุกวันจันทร์ หกโมงเย็นเจอกันเหมือนเดิม เอาล่ะ วันนี้ เฮ้ย พวกเราล่ำลาให้ดี พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ Game On เปิดโลกใหม่ในวงการเกมกับเทคโนโลยีที่มาแรงที่สุดในวันนี้ครับ วันนี้ผมนัทบินโตต้องขออนุญาตลาไปก่อน พวกเรากราบคนดูพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูบอกให้กราบมึงก็เทือกกูทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้ย